ฮวงจุ้ยแปดทิศในบ้านหรือโป๊ยข่วยเป็นหลักการที่ใช้พลังงานของทิศทั้งแปดตามศาสตร์ฮวงจุ้ยในการส่งเสริมโชคลาภสุขภาพและความสัมพันธ์ภายในบ้านโดยแต่ละทิศจะสัมพันธ์กับธาตุชีวิตและพลังงานที่แตกต่างกัน หนึ่ง ทิศเหนือ ธาตุน้ำ เกี่ยวข้องกับอาชีพ การงาน สีมงคลคือ น้ำเงิน ดำ เสริมดวงโดยใช้น้ำพุหรือกระจกเงาช่วยส่งเสริมความก้าวหน้า สอง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ธาตุดิน เกี่ยวข้องกับการศึกษา ปัญญา สีมงคลคือ เหลือง น้ำตาล เสริมดวงโดย วางหนังสือโต๊ะอ่านหนังสือหรือหินมงคล สาม ทิศตะวันออก ธาตุไม้ เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ครอบครัว สีมงคลคือ เขียว น้ำตาล เสริมดวงโดย วางต้นไม้ไม้ประดับหรือรูปภาพธรรมชาติ สี่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ธาตุไม้ เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่ง โชคลาภ สีมงคลคือ เขียวม่วง ทอง เสริมดวงโดย วางต้นไผ่ก้อนเงินก้อนทองหรือวัตถุทรงกลม ห้า ทิศใต้ ธาตุไฟ เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงความสำเร็จ สีมงคลคือ แดงส้ม ม่วง เสริมดวงโดยใช้แสงไฟโคมไฟหรือธูปเทียนเสริมพลัง หก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ธาตุดิน เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ สีมงคลคือ ชมพูเหลือง น้ำตาล เสริมดวงโดยวางรูปคู่ดอกไม้หรือของเป็นคู่ เจ็ด ทิศตะวันตก ธาตุทอง เกี่ยวข้องกับบุตรหลานความคิดสร้างสรรค์ สีมงคลคือ ขาวทอง เงิน เสริมดวงโดยวางของตกแต่งที่เกี่ยวข้องกับเด็ก แปด ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ธาตุทอง เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่การช่วยเหลือ สีมงคลคือ ขาวเทา เงิน เสริมดวงโดยวางรูปพระหรือของมงคลจากผู้ใหญ่ วิธีใช้ฮวงจุ้ยแปดทิศในบ้าน ใช้เข็มทิศวัดทิศของบ้านแล้วปรับแต่งแต่ละจุดให้เหมาะสม หลีกเลี่ยงสิ่งที่ขัดแย้งกับธาตุเช่นน้ำในทิศใต้ ไฟ หรือธาตุไม้มากเกินไปในทิศตะวันตก ทอง ปรับฮวงจุ้ยให้สมดุลโดยใช้สีวัสดุและวัตถุมงคลที่เหมาะสม